สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ <laughs> วันนี้บอสเปลี่ยนมุมนะ เดินรอบบ้านเลยหามุม เพราะว่ามันแดดมันส่องหน้า บางมุมก็สว่างไป บางมุมก็มืดไป บางมุมก็แหงนไป บางมุมก็ก้มไป หมุนไปหมุนมานี่แหละ ตรงนี้อยู่หน้าโรงรถนะคะ แล้วก็บอสตั้ง ตั้งกล้องไว้บนถังขยะ <laughs> เออ ใครเขาอยากรู้ <laughs> ใช่ไหม วันนี้นะคะอยากจะเล่าเรื่องจากโรงเรียนให้ฟังนะคะ โป๊ดเนี่ยนะ ณ ตอนนี้นะ มีความเหนื่อยมาก ไม่ได้เครียด ไม่ได้กดดัน แล้วก็ไม่ได้ท้อ แต่ว่าเหนื่อย แล้วก็เริ่ม เริ่มเบื่อแล้ว ไม่อยากเรียน แต่ว่าเหลืออีกนิดนึงก็จะได้วุฒิแล้วไง ก็เลยอดทน อดทน อดทน อดทนเข้าไว้ เพราะว่าก็ลงทุนเวลามาแล้วใช่ไหม จริงๆแล้วไม่เอาวุฒิก็ได้ แต่ว่าไหนๆก็เรียนมาแล้วอะ คือที่บอกไม่เอาวุฒิก็ได้ เพราะว่าวิชาที่โป๊อยากเรียนเนี่ย เรียนหมดแล้ว ทีนี้ถ้าเรียนต่อไปอีกนิดนึงเนี่ย ประมาณอีกสองเทอมนะ เทอมนี้แล้วก็เทอมหน้าน่าจะได้ ก็จะได้วุฒิแล้วเอาไว้ประดับ <laughs> ประดับอะไรดี ประดับฝาบ้าน <laughs> อืม ก็เลยต้องอดทน อดทนนะคะ ทีนี้ประเด็นที่จะให้พูดวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยบดมีสอบวิชาจิตวิทยา ตอนเช้า สิบโมงเช้านะคะ ไปสอบกลับมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้ากิจกรรมกลุ่มอ่านหนังสือนะคะ Book Club เป็นของแผนกภาษาอังกฤษนะคะ ก็อย่างที่เคยเล่าไปแล้วในคลิปวันไหนก็ไม่รู้อะ ไม่รู้ใครได้ดูมั่งหรือเปล่า คือวิชาที่ไม่ใช่วิชาปฏิบัตินะคะ ไม่ใช่วิชาสาขาที่โบตั้งใจลงเรียนหนังสือแล้วเรียนเนี่ยนะ เป็นวิชาที่ทำให้โบเหนื่อยมาก เพราะว่าเนื้อหาของวิชาเนี่ยนะ มันเยอะใช่ไหม แล้วมันไม่ใช่ภาษาไทย ขนาดบางทีเป็นภาษาไทยอะยังจำไม่ได้เลย แต่ว่าความง่ายยากมันต่างกันตรงที่ว่าภาษาไทยเราเข้าใจไง แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยนะ นอกจากที่จะเข้าใจความหมายของคำแล้วเนี่ยนะ ใน ในการเรียนระดับเนี้ยนะ <laughs> ระดับมหาวิทยาลัยแหละนะคะ เขาเรียกระดับ college คือนอกจากจะเข้าใจความหมายของคำภาษาอังกฤษแล้วนะ เราต้องเข้าใจคอนเซปต์และเนื้อหาด้วย เพราะจะนึกย้อนไปว่าถ้าเป็น เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักอ่ะเขาไม่ได้คิดถึงต้องแปลเป็นความเข้าใจเป็นภาษาอื่นมันก็ง่ายใช่ไหมเพราะยังนึกว่าเออ ก็ไม่เห็นต้องเข้าใจเลยอ่ะก็อ่านหนังสือแล้วก็จำคำเอาก็ได้ แต่ เราจะจำได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะ มันก็ไม่ได้อีก คือยิ่งอ่านยิ่งยิ่งไม่ได้อะไรเลยอ่ะเพราะว่าเราอ่ะ ต้อง อ่านแล้วเราต้องเข้าใจความหมายของคำด้วยมันถึงจะทำให้เรา ทำให้เราสามารถปะติดปะต่อไปได้ถูกปะ ทีนี้ ข้อสอบของครูเนี่ยนะเป็นข้อสอบ choice ก็ถ้าคิดไปอ่ะ หลายๆหลายๆวิชาเหมือนจะง่ายแต่สำหรับป้าโอ๊ตนะ ก็จะว่าโชคดีก็โชคดีนะเพราะจริงๆแล้วโบชอบวิธีนี้นะแต่ว่ามันมีความยากแล้วมันทำให้เราเหนื่อยมากเนื่องจากว่าคือวิธีนี้หมายถึงว่า ข้อสอบเนี่ยนะ ก็อยู่ในหนังสือแหละ แต่ ส่วนใหญ่แล้วที่โบทเรียนเนี่ยนะแทบจะทุกวิชาเลยที่เป็นเนื้อหานะ คำตอบในหนังสือเขาไม่ได้เป๊ะไงคุณครูไม่ได้ออกให้เป๊ะๆแต่ว่าวิชานี้นะคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาเรียนเขาเรียนอีกแคมปัสหนึ่งแล้วก็เรียนกับครูคนละคนใช่ป่ะคนละคนละที่คนละคน ซึ่งวิธีการสอนของครูอ่ะก็คืออยู่ในอยู่ในตำราแหละก็มีคำตอบหาได้เลยอ่ะแต่ของโบเนี่ยนะ คือต้องเข้าใจไงว่า concept มันเป็นยังไง อะไร มีตัวอย่างแบบไหนทำอะไรไง แล้วเวลาโจทย์ออกเนี่ย เขาก็จะเป็นเหมือนว่าเป็นโจทย์กรณีศึกษาขึ้นมาแล้วเราต้องจับว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันคืออะไร เออนี่แหละคือความยากแล้วเจออย่างนี้อย่างเนี้ยทุกครั้งเลยทีนี้เวลาพวกอ่านหนังสือนะ จะบอกว่าเออก็ท่องจำไปก็ได้อะ มันไม่ได้ผลหรอกนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้ว ท่องจำคำเฉยๆมันจะท่องได้กี่คำไงเพราะว่าเราเรียนเราสอบกันไม่ได้สอบแค่นิดเดียวไงแล้วเนื้อหาจิตวิทยาภาษาไทยยังยากเลยนะไอ้เกี่ยวกับจิตวิทยาแล้วนี่ภาษาอังกฤษอะภาษาที่ไม่ใช่ภาษาของเราไง เหนื่อย ก็ท่องอ่านพยายามทำความเข้าใจเท่าที่ทำได้ที่สุดเพราะอย่างโมก็ไม่ได้แปลความหมายนะอย่างอย่างมันเป็นคำอะ hypothesis เงี้ยถ้าเกิดคนที่เรียนเรียนมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ก็น่าจะพอรู้ใช่ปะว่ามันคืออะไรแต่อย่างโมไม่มีพื้นฐานเงี้ย ยิ่งใบ้เลยแล้วไปหาความความหมายว่าเออ hypothesis มันคืออะไร มันคือ เป็น อ่า basic อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้แหละอ่ะอันนี้รู้แล้วว่า hypothesis มันคือ basic อย่างนี้แล้วเสร็จเขาก็จะมีทฤษฎีว่าที่เกี่ยวกับ hypothesis เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงอีกอ่ะ อย่างนี้แหละถึงบอกว่ามันจำความหมายของเฉพาะคำไม่ได้ไง แล้ว ข้อสอบของครูที่ปุ๊กเพิ่งสอบเนี่ยนะนอกจากจะทำ multiple choice multiple คือมีคำถามแล้วก็มีข้อสอบคำตอบเป็นกขคงอย่างเงี้ยนะเหมือนของเราเหมือนบ้านเราก็ A B C D แล้ว การเดาอ่ะมันก็เดาได้ยาก เพราะถ้าเกิดว่า มันเป็นภาษาไทยเรายังพอเดาได้ใช่ไหม แต่ภาษาอังกฤษมันจะเดาได้ยาก เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้คำศัพท์คำนั้นมันแปลว่าอะไร แล้วเราจะเดาได้ยังไงอ่ะ ใช่ปะ <laughs> แล้ว แล้วส่วนใหญ่เขาจะออกมาคำศัพท์คำนั้นน่ะ อย่าง hypothesis อย่างที่พูดถึงอ่ะ คนที่ไม่รู้อย่างเงี้ยอ่ะ ถ้าคนไม่ได้รู้เลยมาฟังพูดว่าเออ พูดอะไรวะ ฟังไม่รู้ ขนาดพระโอเองอ่ะ คือเขาพูด hypothesis อ่ะ ถ้าไปหาแค่ความหมายเฉยๆอ่ะ มันก็ได้ มันมีความหมายแต่จริงๆแล้วอ่ะ ที่เรียนอ่ะ ใน ในไม่ใช่จริงๆ คือ คือในส่วนที่พระโอเรียนเนี่ย มันจะดูแค่ความหมายว่า hypothesis หมายถึงอะไรไม่ได้ มันต้องขยายไปอีกว่าแล้วคอนเซปต์มันคืออะไร เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไง นี่แหละ แล้วเราเจอใน choice อ่ะ เขาก็จะมีแต่แบบเหมือนหัวข้ออย่างเงี้ย hypothesis มันคืออะไร อ่ะ epidemic คืออะไรสมมุตินะ <laughs> คือนึกคำไม่ได้อะ เออ แล้วมันก็ต้องแบบ พอเขาคำนี้มา มันก็ต้องนึกภาพ เออ มันคือการอะไรวะ อย่างอ่ะ คอ คอ เดี๋ยวนะ correlation คืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ต้องมาตีความใน case study เขาอีกอะ โอ้ย คือมันไม่ใช่แค่ท่องจำ ท่องจำเฉยๆ เป็นเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ใช่ไง อย่างไม่ได้บอกว่า arm แปลว่าแขนไม่ใช่ คือ คือ arm แปลว่าแขน แล้วมันยังมีอธิบายไปอีกว่า แล้วแขนเนี้ยนะ มันจะมีทั้งผิวขาวผิวดำ มันสามารถจะทำอะไรได้ มันมีกระดูก มีแขน อะไรอย่างนี้ไง ประมาณนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ แล้วเขียนเนี่ย โอน โอนอะ ไม่อยากส่งกระดาษเปล่าๆไง ก็มีอ่านบ้าง แต่ว่าเนื่องจากว่าเราทำความเข้าใจไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง ได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ไม่รู้ถึงหรือเปล่าเลยนะ มัน มันยากที่จะเข้าใจ เพราะว่า หนึ่ง ไม่เข้าใจคำศัพท์ แล้วเราไม่สามารถที่จะ หาความหมายแล้ว คือมันต้องมีคนอธิบายให้ฟังเป็น เป็นลักษณะว่า เออ มันเป็นเหตุการณ์อะไรยังไงเกิดขึ้น มันถึงออกมาเป็นคำศัพท์คำนี้อะ นั่นแหละ ถ้ามีคนอธิบายอย่างเงี้ยจะเข้าใจ ทีนี้ ข้อเขียนเนี่ยนะ ปุ๊กก็ไม่อยากส่งกระดาษเปล่า ก็เขียนไปอะ แต่ว่าจะบอกว่า มันไม่ได้ง่ายเหมือนกับ แต่งเรื่องนะ ที่เราแต่งของเราเอง เพราะเราก็ใช้คำศัพท์ของเราเอง แต่อันเนี้ยมันต้อง มันเป็นการลักษณะที่ว่าเมื่อเราเข้าใจสิ่งที่เราอ่าน เข้าใจคอนเซปต์ เข้าใจว่าไอ้ทฤษฎีนั้นนี้คืออะไร แล้วเราต้องเอามาเขียนเนี่ยแหละ โคตรยากสำหรับป้าโอ๊ตเลย ขอบอก <laughs> ยากมาก ก็เขียนไปอ่ะ เขียนไปแบบ อะไรที่จำจำได้อ่ะ เขียนไม่เหมือนเป็นความหมายเป็นอะไรไปอ่ะ ไม่ได้แบบว่าเขาต้องมาเขียนอธิบายให้มันเป็นเรื่องว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันบ้างอ่ะ ไม่ได้เขียนอย่างนั้นหรอก พอเขียนไม่ถูกไม่รู้จะเขียนยังไงดี ไอ้ที่ ไอ้ที่สอนสอนว่าเออต้องมีคำเชื่อมมีอันนั้นอันนี้เนี่ย อันนั้นมันเป็นแค่ แค่วิธีการและรูปแบบและสิ่งที่ต้องเอามาใช้ แต่ว่าในเรื่องเนื้อหาที่เราจะเขียนน่ะ เราก็ต้องรู้ด้วยไง แต่ถ้าเราไม่รู้มันเขียนไม่ได้ใช่ป่ะ นั่นแหละ ทีนี้ พอถึงเวลาส่งมันก็ส่งไปนะ แล้วเขาให้เขียนนะสามร้อยถึงห้าร้อยคำนะ พอเขียนไม่ถึงแล้วพอลองลองวางดูแล้วอ่ะก็ประมาณก็หนึ่งหน้ากระดาษเต็มๆนะแต่ว่าเขียนตัวเลขก็น่าจะได้ประมาณถึงร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออก็บอกครูว่าเนี่ยเมื่อเทอมที่แล้วอ่ะเรียนเรียนอีกวิชาหนึ่งอ่ะก็เขียน essay ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าก็พยายามเขียนเท่าที่เท่าที่เขียนได้อะนะเพราะว่าในเนื้อหาเราก็จำจำคำศัพท์ไม่ได้ คือถ้าเราจำคำศัพท์ได้เราก็เข้าใจอะแล้วมันเป็นคำศัพท์ที่เฉพาะทางอะมันยิ่งไม่ได้เลยอะ นึกเอาแล้วกันคนที่เรียน เรียนเป็นหมอจิตจิตแพทย์ ที่มาเรียนภาษาอังกฤษเออปรากฏว่าเขาเก่งนะแล้วก็คนที่เรียนหมอเรียนบัญชีเรียนอะไรหลายๆอย่างอะ ปรากฏว่าเก่งนะเพราะว่า ประเด็นหนึ่งคือโปนไม่ไม่มีใจด้วยมั้งก็เลยชอบแบบวิชาที่เลือกเรียนถึงได้เลือกเรียนอันนี้ไงศิลปะ ทำความเข้าใจให้ได้ขนาดขนาดคำที่เกี่ยวข้องกับกับสายงานศิลปะเองอ่ะก็ยังจำได้ไม่หมดเลยแต่ว่า ตรงนั้นเนี่ย เราเราคือสามารถที่จะจำแล้วก็มันมาทำของเราแล้วเราก็จะดูอ๋อทำบ่อยๆเราจะจำได้ใช่ป่ะมันไม่มีอะไรอธิบายยาวไปอีกไงไม่มีทฤษฎีอะไรคืออย่างสมมุติค่ะตัวความห่างระหว่างตัวอักษรเขาเรียกว่า เบลจำไม่ได้นะเขาเรียกน่าจะเรียกว่า leading มั้งอย่างเงี้ยก็จำว่า leading คือความห่างตัวอักษรหรือเขาจะเรียกว่า อ่าไอตัวที่ตัวอักษรที่มันมีมันมีตรงขาเขาก็เรียกฟุตก็ฟุตธรรมดาอย่างเงี้ยหรือความความห่างระหว่างบรรทัดเรียกอะไรอย่างเงี้ยก็จำไปมันไม่มีทฤษฎีอะไรอีกแต่ทีนี้ ก็ นั่นแหละอย่างที่อย่างที่ ว่าไปอะถ้ามันไม่มีใจมันก็ไม่ได้ด้วยใช่ป่ะแต่ว่าแล้วแล้ววิชาที่ท่องจำมันไม่ชอบไง ท่องยังไงก็จำไม่ได้อะแล้วยิ่งภาษาไทยอะยังท่องไม่ได้เพราะต้องเข้าใจอะแต่ภาษาไทยเราเข้าใจภาษาเราแต่ภาษาอังกฤษอะ เข้าใจก็ไม่ละเอียดแล้วก็จะให้ท่องจำคำศัพท์มันจะท่องได้ยังไงในเมื่อท่องไปอะ แล้วมันไม่รู้คำศัพท์ว่าแปลว่าอะไรมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ความรู้อยู่ดีอะเออ เออก็เราทำผ่านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะหมูหรือจ่า แล้วก็หลังจากที่ทำสอบแล้วเนี่ยโปก็ยังไปเข้ากลุ่ม กลุ่มอ่านหนังสือเขาเรียก book club นะคะ โปเออชอบนะคือเข้าไปนั่งฟังเฉยๆอ่ะเพราะไม่รู้เรื่องกับเขาเขาไม่ใช่แค่อ่าน เหมือนที่โบทว่าโบทชวนชวนเพื่อนหัดอ่านออกเสียงนะแต่มันเป็นอ่านและวิเคราะห์ซึ่งโบทอยากจะ อยากที่จะวิเคราะห์ได้เนี่ยแหละเพราะว่าเคยเรียนเคยเรียนตอน อี เอส แอล ในคลาส อ่า reading มาแล้วคือการ reading การอ่านเนี่ยเขาไม่ได้อ่านแค่แบบออกเสียงอ่านเปล่าๆไม่ใช่คือเราต้องรู้ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังอะ แล้ววิเคราะห์เป็นภาษาอังกฤษนะเพราะว่ามันเป็น เป็นภาษาอังกฤษเพราะที่นี่เขาพูดภาษาอังกฤษกันใช่ป่ะถ้าวิเคราะห์ภาษาไทยอ่ะมันก็ยังเราก็ได้ไงเพราะเราพอภาษาอังกฤษเงี้ยเราไม่รู้คำศัพท์ด้วย เราก็อาศัยไปนั่งฟังเงียบๆก็ได้ความรู้ก็บอกก็บอกคนในห้องบอกครูคนนำครูที่เขาเป็น เป็นคนนำนะนำกลุ่มอ่ะ ก็บอกเขาให้รู้ไว้เพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งฟังเงียบๆแล้วก็อ๋อเออเวลาเขาเขาคิดได้ไงวะอย่างวันเนี้ยอ่านเรื่องนิทานเรื่องเกี่ยวกับเด็กหนังสือของเด็กนะ ก็มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อ ซี เจ นะเขาก็ไปกับนาน่านาน่าก็คือคุณย่าหรือคุณย่าอย่างนี้ใช่ปะ เขาก็ไป ไปไหนไปไหนด้วยกันสักที่หนึ่งแล้วบางเดินทางเขาก็ถามนั่นนี่นู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคำศัพท์ที่ไม่รู้จักอีกแล้วก็ พอ เรื่องราวจบเรียบร้อยเขาก็จะมาตีความกันว่าเออทำไมถึงคิดคนที่ไปเจอในสถานที่เหตุการณ์มันมีอะไรเบื้องหลังซ้อนอยู่ว่าโอ้โห เออคิดได้ไงวะแล้วในนั้นน่ะคือบดเคยเคยเรียนตอนตอนอ่าเรียนวิชา writing การไอ้ reading การอ่านไปแล้วที่วิเคราะห์มันก็จะมีคำศัพท์ในการ วิเคราะห์เรื่อง บ้างก็เคยได้ยินมาบ้างแต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรบ้างอย่าง optimistic <laughs> จำได้คำเดียว optimistic แต่ความหมายว่าอะไรจำไม่ได้ เออเนี่ยเดี๋ยวต้องไปไปรื้อไปค้นแต่ว่า มันต้องใช้เวลานะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่สิ่งที่ทั่วๆไป ใน ในระดับของ อย่างที่ไปว่ามาใช้ภาษาอังกฤษในต่างบ้านเนี่ยคือใช้เพื่อสื่อสารมันไม่ใช่เพื่อการศึกษาแต่พอมาในระดับของการศึกษาแล้วเนี่ย เออมันก็จะยากขึ้นไปอีกนะแต่ก็ เอานะ <laughs> ก็อยากจะแนะนำนะคนถ้าเป็นใครที่เรียนแล้วก็มีโอกาสได้ทำกิจกรรมนะก็เข้าไปเหอะ นั่งฟังเฉยๆก็ได้ <laughs> มันก็จะได้อะไรบ้างนะ สักอย่างสักนิดๆน้อยๆอ่ะเรา เรา คือพอเราจะออกจะบอกคือชอบบอกเขาไว้ก่อนเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องมานั่งคาดหวังว่าเออทำไมมานั่งร่วมกิจกรรมแล้วไม่ตอบโดยไม่ออกความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย คือบอกให้เขารู้ไปก่อนดีกว่าว่าไอ้ที่ไม่ตอบเนี่ยไม่ใช่ไม่อยากตอบนะอยากตอบนะแต่มันไม่รู้คำความหมายมันไม่เข้าใจอ่ะก็เลยตอบไม่ได้พูดไม่ได้อ่ะเออ โอเค <laughs> มาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อ เป็นกำลังใจสำหรับใครที่ อยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะคะกับป้าโอ๊ตนะคะ ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นๆสบายลมพัด นักเรียนที่โรงเรียนเขาก็เริ่มใส่เสื้อแจ็คเก็ตบางๆกันแล้ว โอเคไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อ่ะ ทีนี้ย้ายที่นะคะ มานั่งอยู่หลังบ้านมาฟังที่โอ๊ตพูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ ปรากฏว่าลืมไปนิดนึงนะคะ คือเมื่อวานนี้วิชาวิชา illustration นะคะ คือวิชาออกแบบบนคอมพิวเตอร์นะคะ เราวาดรูปกัน ตอนนี้ที่โอ๊ตกำลังทำอยู่ก็คือทำโปสเตอร์ โปสเตอร์ชักชวนให้เข้าห้องสมุดกันไปอ่านหนังสือกันนั่นแหละ อ่ะ ก็เมื่อวานนี้เขาเป็น เป็นวันที่ pre เขาเรียก pre-crit นะคะ pre-crit ก็ pre-crit pre-crit ก็คือให้คนในห้องให้คุณครู คุณครูเขาจะ ก็จะติ๊งต่างว่าคุณครูเราอะทำงานเป็น เป็น อ่า คนที่ออกแบบโปสเตอร์ ออกแบบงานเพื่อจะเอาไปให้ลูกค้า แล้ว อ่า Creative Director ก็คือหัวหน้ามาตรวจ แล้วก็ดูว่า เออ ใช้ได้หรือยัง หรือว่าต้องมีอะไรปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้าง อย่างเงี้ย ในห้องวัน pre pre-crit pre เขาเรียก pre-crit pre-crit ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยจะได้นะ แต่คือพูดพูดพยายามจะหัดพูดภาษาอังกฤษไปด้วยไง เพราะว่ามีปัญหาปิดเทอมมา เปิดเทอมมานี่พูดไม่รู้เรื่อง อ่า ก็ให้คุณครู คุณครู แล้วก็เพื่อนๆ คุณครูก็จะเป็น เป็นตำแหน่ง Art Director แล้วก็เพื่อนๆ ช่วยกันวิจารณ์ว่า เออ มันต้องแก้ตรงนั้นตรงนี้ยังไงใช่ไหม ก็วิจารณ์กันหมดปุ๊บ ก็โปก็จะติดเรื่องภาษาอีก ชื่อที่แต่ง ครูก็บอกว่ามันมีความหมายซับซ้อนอยู่ เป็นทางไม่ดีนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนบางคนก็บอกเออเขาไม่มีปัญหานะ ก็ถ้าเกิดเขามองไปมันก็เข้าใจดูว่าเป็นเด็กอะไรเงี้ย ครูก็บอกเออมันไม่ได้ เพราะว่าเด็กมันไม่เข้าใจหรอก แต่ว่าคนอื่นผู้ใหญ่เขาเข้าใจมันก็จะใช้ไม่ได้เงี้ย ก็มีเพื่อนอีกคนนึงว่าเออ แต่ว่าก็มันเป็นภาษาที่สองของยูนะ มันก็เป็นปกติแหละ เขาก็ ก็เลยบอกโอ้ ก็ ก็เลยบอกว่าเออ ก็เนี่ยแหละ มันเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องช่วยอ่ะ เขาก็แต่งให้ ก็เลยเปลี่ยนว่าใช้ว่า Picky Yummy อ่า Picky Yummy Book ครูก็เหมือนเปลี่ยนว่า Pick out on the book มันก็สะกด P I C K pick out ก็คือเลือก แล้ว แล้วก็แก้ แก้ตัวอักษร แก้ด้วยแบบที่เขาคอมเมนต์เอาไว้นะ แก้เสร็จก็เรียกให้ครูมาดูหน่อยว่า เออ อย่างเงี้ย เอาวาง layout แบบนี้ได้ไหมเงี้ย ครูก็บอกว่า เออ pick ไม่ใช่ ไม่ใช่ pick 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 P I G pig แบบ pig หมูอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าตัว ตัว อ่า character ของโมน่ะ เป็นหมูนะคะ ทีนี้ เมื่อกี้ที่ ที่นึกนาน เพราะว่านึกว่า character เนี่ย ภาษาไทยเรียกว่าอะไร <laughs> เพราะจะพยายามนึกเป็นภาษาไทยหมดเลยอ่ะ โอ้ย อ่ะ ก็พอเป็นหมูแล้วครูบอกว่าไม่ใช่ pig P I C K ต้องเป็น pig G อ่ะเสร็จปุ๊บ ก็มาเรื่องพื้นหลัง background ครูก็พยายามอธิบายมันไม่ปุ๊บก็บอกว่าเออวางแผนว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ครูก็พยายามอธิบายอธิบายไป ก็อยู่พักหนึ่งอะประมาณสักสักห้านาทีได้มั้ง แต่มีความรู้สึกว่าเถียงกันยาวนานนะ ห้านาที ครูเริ่มครูเริ่มบอกว่าปูก็พูดไม่ก็แบบพยายามอธิบายครูบอกเออมันไม่ใช่เข้าใจผิดบอกปูก็พยายามอธิบาย ครูก็ไม่เข้าใจอีก เสร็จปุ๊บ ครูก็เลยบอกว่า เนี่ย เราอะมีปัญหาเรื่องความเข้าใจกันแล้วนะปูก็เลยบอกใช่ใช่แต่ว่าคือไอที่ไอกำลังพูดเนี่ยคือไอจะพูดทวนว่าไออะเข้าใจถูกไหมพี่โอก็บอกว่าเออ I am repeating my understanding คือไม่ได้เถียงเขาในในในภาพที่ทำไง แต่จะทวนว่าเข้าใจสิ่งที่เขาบอกอะถูกไหม ครูก็คือพยายามแบบ busy นั่นนี่คือแบบเข้าใจโป๊เข้าใจที่ครูพูดหมดเลยอะแต่สิ่งที่โป๊พูดไปครูเขาไม่เข้าใจอย่างที่อย่างที่โป๊อยากจะพูดไงอยากจะบอกอะก็เลยบอกว่าเออเนี่ยกำลังทวนว่าฉันน่ะเข้าใจที่อยู่พูดอะถูกไหม สุดท้ายก็น่าจะประมาณสักสิบห้านาทีอะเถียงกันอยู่เนี่ย สุดท้ายครูก็เลยบอกว่า yes <laughs> เออโป๊นะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกไม่ดีนะว่าเออตัวเองเข้าใจเข้าใจยากมันเพราะว่าไม่ได้เข้าใจยากคือเข้าใจแต่ว่าสื่อสารให้ครูเข้าใจในสิ่งที่เราเข้าใจอะไม่ได้สักทีคือเราเข้าใจว่าเราใช้คำถูกแล้วแต่ว่าครูก็บอกไม่ใช่คือครูเขาก็อาจจะพยายามพยายามคิดว่าเราไม่เข้าใจแต่เราก็พยายามอธิบายว่าสิ่งที่เราเข้าใจมันเป็นอย่างนี้ไหมไงเพราะกลัวว่าครูเขาจะจะละจะเอื่อมจะเอื่อมไปซะก่อนแล้วเขาจะไม่ไม่บอกอีกเงี้ยคือคิดไปเองแต่ว่ามันเป็นหน้าที่เขายังไงเขาก็ต้องบอกนะเพราะว่าผมก็พยายามพยายามเต็มที่เพราะคือผลงานออกมาน่ะมันได้ไงแต่เวลาสื่อสารกันน่ะมันเป็นปัญหาตรงที่ว่าเวลาครูเขาแนะนำให้เนี่ยแล้วโปจะเข้าใจไหมแต่ครูท่านเนี้ยนะโปสังเกตว่าเขาพยายามที่จะใช้คำพูดที่โปเข้าใจแต่ว่าเขาจะใช้คำง่ายๆทั้งหมดเลยมันไม่ได้มันต้องใช้คำที่เป็นคำที่เขาใช้ในในสายงานนี้ด้วยไงเพราะไม่งั้นเราจบไปอ่ะแล้วถ้าเกิดเราไปทำงานอย่างเงี้ยคนอื่นเขาพูดไปแล้วเราจะไม่รู้จักไงมันก็เป็นส่วนหนึ่งคือมันก็ปัญหาส่วนตัวก็พยายามเข้าใจนะแต่เวลาไปพูดอะออกเสียงคำก็ไม่ถูกเงี้ยคนฟังก็ฟังไม่เข้าใจอย่างอย่างเช่นโป๊บอกว่าอ่ะโป๊จะวาดจะวาดฟางโป๊ก็พูดคำว่าเฮเพราะรู้จักคำเดียวมันคือเฮไงครูก็อะไรเหรอเฮแล้วก็ก็เฮอะเฮ In the barn in the field ก็พยายามอธิบายไป ครูก็ไป search search คำก็เขาก็พิมพ์จากในคอมพิวเตอร์ของโบนะคำว่า straw ซึ่งโบไม่รู้จักคำว่า straw ว่ามันแปลว่าฟางได้ด้วยโบคิดว่า straw มันคือแปลว่าหลอดอย่างเดียวไง เออเนี่ยมันก็คือแบบปัญหาของโบนะ เพราะเราไม่รู้คำศัพท์ไง แต่ว่าจะว่ามันเป็นปัญหา ปัญหาเลยโดยตรงเลยมันก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันไม่ใช่ซะทีเดียว เพราะว่าเราไม่รู้ไง เพราะถ้าเราไม่ใช้อะเราก็ไม่ไม่รู้เลยว่ามันเป็นคำเรียกคำนี้ได้ด้วย เพราะมันไม่มีใครมาพูดให้ฟังอะใช่ป่ะ เออ มันก็เป็นปัญหาแล้วไม่ปัญหางงไหม <laughs> เออ นี่แหละ ก็อ่ะ ต่อไปก็ต้องผจญกันต่อไป คนที่เขาสอนเขาก็ต้อง ก็ตราบใดที่ยังเป็นครูมีโป้อยู่ในชั้นเรียนอยู่ เขาก็ต้องพยายามสอนกันต่อไปอะนะ เพราะว่าคือความสามารถไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจเลย ถ้าเราเข้าใจเราทำได้ไง แต่มันมันเป็นเรื่องภาษาจริงๆอะนะ <laughs> โอเค ไปละ ไปจริงๆละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>